วิธีลงทะเบียนคนละครึ่งหรือกดรับสิทธิ์สำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อนทำอย่างไร สวัสดีครับเพื่อนสมาชิก Cyber Channel และแฟนเพจทุกท่าน รวมไปถึงประชาชนคนไทยทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาแนะนำนะครับวิธีการลงทะเบียนกดรับสิทธิ์โครงการคนละครึ่งพลัสปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผ่าน app เป๋าตังสำหรับคนที่เคยเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งเฟสห้ามาก่อนนะครับ มีวิธีการไม่ยุ่งยากง่ายๆนะครับ ให้เรานะครับเข้า app เป๋าตังนะครับ แล้วกดตรงที่ G Wallet หากใครนะครับที่ไม่เห็นป้ายแบนเนอร์คนละครึ่งนะครับ แนะนำนะครับให้เราอัปเดต app เป๋าตังให้เป็นเวอร์ชั่นใหม่ล่าสุดก่อนนะครับ เดี๋ยวแบนเนอร์คนละครึ่งก็จะปรากฏขึ้นมาเองนะครับ หากใครอัปเดตแล้วนะครับ ให้กดเข้าไปที่แบนเนอร์คนละครึ่งพลัสได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมานะครับ ให้เรากดยืนยันการลงทะเบียน กดปุ่มลงทะเบียนได้เลยนะครับ จากนั้นนะครับจะมีหน้า pop-up เด้งขึ้นมานะครับ อันแรกนะครับสำหรับคนที่ไม่ได้เสียภาษีนะครับ จะได้รับจำนวนเงิน สองพัน บาท เริ่มใช้สิทธิ์ในวันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด นะครับ อันที่สองนะครับสำหรับคนที่เสียภาษีนะครับ จะได้รับจำนวนเงิน สองพันสี่ร้อย บาท ใช้สิทธิ์ได้วันที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคม หกแปด เหมือนกันนะครับสำหรับวิธีการใช้นะครับ หลังจากที่เรากดรับสิทธิ์เรียบร้อยแล้วนะครับ เข้าไปที่ app เป๋าตังนะครับ อย่าลืมเติมเงินเข้า G Wallet ก่อนนะครับ เมื่อเติมเงินเข้า G Wallet เสร็จแล้วนะครับ ให้กดตรงที่แบนเนอร์คนละครึ่งนะครับ จากนั้นให้เรากดสแกนตามร้านค้าที่เราไปซื้อของได้เลยนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ง่ายๆนะครับ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อชมคลิปใหม่ๆที่มีสาระดีๆจาก Cyber Channel ของเราด้วยนะครับ สวัสดีครับ